จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอะไรอะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
อร่อยเปล่า
อร่อยดินี่
ไม่ค่อยอยากเชื่อโอ้ยกล้วย
ชื่อร้าน ร้านเขาในก๋วยเตี๋ยวมะระ นี่
กินบ่อยมากก๋วยเตี๋ยวมะระอยากจะกินก๋วยเตี๋ยว ไก่ไปละ
เอามาละก่อน นี่ร้านอยู่นี่
เฮ้ยคนเยอะเลยอะ เขาร้านเขามีชื่อไหม
ก็เขามีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแค่นี้แหละมีหมูตุ๋นเขาทำสะอาดสะอ้าน
เขาไม่เชื่อว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยก็เลยมีไก่ มีก๋วยเงินก๋วยทองนะ
เนี่ยร้านนี้อร่อย
รวยเงินรวยทอง
จะเป็นทางจะไปแบบเขาลวกเขาเรียกเขาลวกตรงนี้นะ
ทำไมกลัวเขาไม่สุกเหรอ
เขาลวกเพราะมันมีไม้ไผ่ลวกอะเยอะเขาก็เลยเรียกเขาลวก
อ๋อนึกว่าเอาเขาไปลวกน้ำร้อนเหมือนเอาลวกเส้นก๋วยเตี๋ยว
แต่ ที่นี่คืออำเภอทับคล้อนะ อำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตร
อ๋อเหรอ ลูกค้ามาไม่ขาดเลยนะ
ใช่
แล้วมีมอไซค์มาซื้อด้วยอยู่ได้เลยนะเนี่ย
อยู่ได้อยู่ได้
เรามาเปิดตรงข้ามฝั่งนี้ไหมอีกร้านหนึ่งเพื่อ
อ้าวหาให้จ้าง เงินนี่ไม่เคยหา หาให้แต่ส้นตีนนี่แหละ
<laughs> วันไหนเนี่ยปากไม่เหลืองเหงือกไม่ฉีกนอนไม่หลับ แล้ววันไหนยิ่งโดนยิ่งนอนไม่หลับเลยระบม
แม่ค้าขายชามเท่าไหร่
ชามละ30ค่ะ พิเศษ 40ค่ะ
โอ้โห
นี่แหละชาม
นักใครบอกกูว่า5 บาทวะ
<laughs> ชามเท่าที่เห็นนี่แหละเฮ้ยชามใหญ่เนาะ
เฮ้ย
ให้ชามใหญ่
ตากล้วยด้วยชามตากากล้วย
เขาใหญ่แต่ชามนี่แหละจริงๆเขาให้หน่อยเดียว
ไม่หน่อยเยอะ
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นเขาให้เยอะ
โอ้ยมีส้นตีนกล้วยด้วยอะ
นี่มีเยอะแยะเลย
นี่ส้นตีนกล้วยตวนเนื้อป่วยๆเลยนะมีทั้งกล้วยตวนกล้วยฉีกเลือดกล้วย
มีทุกอย่างนี่ความอร่อยเห็นไหมต้องซื้อกลับบ้านเยอะขนาดนั้นน่ะ
น่าเกลียงมาก เออ
อร่อย เห็นไหม มีลูกค้าตลอดเวลา เห็นไหมมาอีกแล้วลูกค้ามาอีกแล้วเห็นไหม
ไม่ขาดระยะเลย
ดูในร้านมีลูกค้าด้วย
ลูกค้าการันตีเลยถ้าไม่อร่อยจริงนะ
ใช่
จะมีไม่ลูกค้าเยอะอย่างนี้แล้วส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยน่าจะเป็นขาประจำ มีเราคนเดียวที่ขาจร
นะ
สัญญาว่าปีหน้าอ้วนจะกลับมากินอีก
เห็นไหม เห็นไหมดูสิลูกค้าเข้า
โอ้โห
มารอ
นั่งรอความอร่อยข้างในเลยนะครับ
ความอร่อย
<coughs> อร่อยไหมครับ แล้ว คุณน้องไม่ทานเหรอครับ
ไม่ทานค่ะ
อ๋อมานั่งเป็นเพื่อนผู้ใหญ่ หรือว่างบหมด อ๋อถ้าแม่บังคับไงให้เลือกสองอย่างถ้าหรือกินก๋วยเตี๋ยวหรือก็ไม่ได้เล่นโทรศัพท์ เด็กมันก็เลยไม่เกี่ยงไงมันเด็กไม่ห่วงเก่งก็เล่นโทรศัพท์ หยอกหยอกหยอก นะครับลูกค้าหน้าตาดีๆทั้งนั้นเลยที่นี่ ที่พิจิตรนี่มีแต่คนสวยๆเนาะ เนี่ยข้างหลังเราก็สวยมาก
ผัวเขา
คนสวยๆส่วนใหญ่จะไม่ค่อยโสดหรอก หาตีนมาอีกแล้ว ชอบไหมปากแตกครั้งแรกหายยัง
นี่ไงกำลังอักเสบอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเอาอีกข้างหนึ่ง หาตีนให้เพื่อนรักเพื่อนไง เพื่อนกินตีนเป็นอาชีพ <laughs> ตีนกล้วยนะไม่ใช่ตีนชาวบ้านส้นเตียนกล้วย นี่ครับ ชามละแค่30 บาท มีผักเครื่องเคียงให้ฟรีด้วยนะครับ ตามมาดูครับเพียดป่วน
พี่เปิดเขาคั่วอย่างดี
เพียดป่วนคั่วแล้วก็ใส่น้ำมันเพื่อไม่ให้มันปลิวไงเขาบอก ทุกอย่างทำเองหมดนะครับถั่วนี่ก็คั่วเอง
ใหม่ใหม่
ใหม่มากหอมมาก เนี่ยครับคั่วเองหมดเลย ชามละ30 บาทไม่แพงหรอก คนเดียวนะถ้าแบบกรรมกรก็จะแค่2 ชามเขาก็ใช้แรงงานนะแต่อย่างเราเนี่ยชามเดียวอยู่เลย30 บาท100กินได้ทั้งวัน <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะอร่อย ก๋วยเตี๋ยวต่างจังหวัดอร่อยมาก สมคำเล่าลือ ก๋วยเตี๋ยวต่างจังหวัดข้างทางขายดีมากแอนมาเพิ่งจะ บ่ายๆเองใกล้จะหมดแล้ว สุดยอด
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
ก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็หมูตุ๋น
เออเขาขาย4 ปีแล้ว ทางไปเขาลวกอะเนาะ นี่
อร่อย แล้ว
เขาเรียกอะไรวะ
อยู่จังหวัดอะไรพิจิตร
พิจิตร
อำเภออะไรอะ
อำเภอ ทับคล้อ
ทับคอเป็นก๋วยเตี๋ยวข้างทางนะครับแต่ว่าไม่มีชื่อร้าน
เออ
แต่ก๋วยเตี๋ยวไก่
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มาละแล้วก็หมูตุ๋น
เออ
แล้วหมูตุ๋นเนี่ย ไม่ใช่เอาเศษเนื้อมาตุ๋นนะ
อืม
เนื้ออย่างดีด้วยแล้วก็เนื้อป่วยด้วยเคี้ยวง่ายเนื้อป่วยๆ อร่อยไม่อร่อยหรอครับเดี๋ยวรอให้กล้องจับดูเจ้าของร้าน
อร่อยมาก
เขาชื่อชบาแก้วครับ ไปสืบเจ้าชื่ออย่าง
เนี่ยชอบไปแซะเขา
เราจะพูดจนกว่าจะโดนส้นตีนเจ้าของร้านแล้วเราเข้าไป
เงินทองนี่ไม่เคยหามาให้หรอกหามาให้แต่ส้นตีนนี่แหละ
ช่วยรับด้วยแล้วกัน อร่อยครับ
อร่อยมาก
แค่ใส่เพี้ยปวดน้ำปลาหยอดนิดเดียวไม่ต้องปรุงอะไรมากมายเลยอร่อย
มือนี้หนูเลี้ยงเอง
ทำไมอ่ะ
ราคามันถูก เดี๋ยวมื้อหน้าเราไปกินที่แพงพี่จ่ายเด้อถึงคิวพี่มาเด้อเลยคิวนี้หนู
ชีวิตมึงถ้าไม่เอาเปรียบกูมึงอยู่ไม่ได้ มึงต้องเอาเปรียบตลอด ขอให้มึงเจริญหวบหวบ
ขอบคุณมาก
โอเค กูเลี้ยงมึงก็ได้มื้อต่อไปกูเลี้ยงมึงอีกก็ได้
อืม
ต้องเอาใจมันหน่อยเดี๋ยวมันไม่ให้ที่ <laughs> เห็นแต่งตัวบ้าๆบอๆเนี่ย ราชาที่ดินเลยนะ นอกจากมีที่ดินแล้วมีที่อะไรอีก
ที่แต่เล็บ
มุกเด็ดกันเลยที่นั่นเลย ทุกเทป
ที่แต่เล็บที่นอน ที่อะไรอยู่วะ
ที่เกียบุรี
อืม
เดี๋ยวแวะซื้อที่พ่อมจานด้วย
ไม่มีจริงๆเลยที่บ้าน
อร่อย เออจริงนะครับมันโกหก ขายมานานแล้วยังครับ
4 ปีแล้วค่ะ
4 ปี
4 ปี
4 ปีให้หลังฉันยังจำไร อุ้ย ไปต่อยเขาวันนี้ตก2
เอา
รอบแล้วนะ
เอาเป็นงานเป็นการ
ขายมา4 ปีแล้วครับ
เออ
บอกพิกัดเส้นทางด้วยครับ
อยู่หมู่บ้านเกาะแก้วอะค่ะ
หมู่บ้านเกาะแก้ว
ริมถนนใหญ่เลย
แล้วก็ ริมถนน
หาง่าย
ทางไปเขาลวก
เขาลวก
อำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตร
หรือเป็นเจ้าของร้านเหรอ
ไม่ใช่ครับ
แล้วก่อนจะถึงร้านประมาณ5
เป็น
เมตรก็จะเห็นต้นกล้วยนะครับ แล้วจะมีนางพายตานียืนอยู่ แล้วปลายกล้วยนี่ หวีจะเหี่ยวนิดนึงนางพายตานีปลายหวีเหี่ยวนะครับ ง่ายๆครับมันอยู่ริมถนนเลยผ่านมาเนี่ยถ้าเลยไปต้องถอยนะครับ
ไม่มีร้านใครหรอกมีร้านเขาร้านเดียว
ร้านนั่งเดียว
อืม
อนาคตจะขยายแล้วที่จอดรถก็โอเคนะครับมีที่จอดรถให้ประมาณ10
อืม
ครั้ง
อืม
อยู่ริมถนนใหญ่หาง่ายถ้าผ่านมาเห็นร้านสังเกตแก้วแวะเลยไม่ผิดหวังอร่อยแอนนาการันตีสุดยอดเลยโลกเพีย
อืม แม่ค้าสวยๆตัวผอมๆ2 คนอ่ะ
ครับ
ใช่
ตอนนี้ได้ข่าวว่า กระโปรงใส่ไม่ได้แล้วอะ ต้องไปขยายตะขอ
เอาอีกแล้ว หาตีนมาให้อีกแล้ว
<laughs> ไอ้เรื่องเนี้ยทันนัด
เออ